สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้นะคะ วันนี้นะคะพายก็มีคำสำคัญที่เราเจอบ่อยๆนะคะ ตั้งแต่ระดับแรกๆจนถึงระดับกลางๆเลยนะคะ คือคำว่า잡다 잡다นั่นเองนะคะ คือตรงนี้เราอาจจะได้เคยได้ยินมันแค่ความหมายเดียวเนอะที่แปลว่าจับนะคะ แต่รู้ไหมว่าคำนี้มันดูเหมือนเป็นคำเบสิกนะคะ แต่มันมีหลายความหมายเลย แล้วไอ้หลายความหมายของมันเนี่ยใช้ได้หลายบริบทมากๆ เรียกว่าเป็นคำที่แบบควรรู้เอาไว้เลยนะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้ความหมายกันเนาะว่าแต่ละคำเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรนะคะ ในแต่ละบริบทนะคะ เราต้องมาดูก่อนว่ามันอ่านว่าอะไรบ้าง แล้วว่าแล้วก็เวลาที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยมันอ่านยังไงนะคะ ดูกัน ตรงนี้นะคะ ไล่จากตรงนี้คือตัวกริยาแบบตั้งต้นนะคะ แบบยังไม่มีการผันเนาะ อันนี้เป็นการผันรูปโยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นการผันรูปซึมิดา ซึ่งมีความสุภาพเป็นทางการมากกว่ารูปโยนั่นเอง คราวนี้มาดูกันนะคะ คำแรกเลยนะคะ อ่านว่า잡다 ตรงนี้มีกฎนะคะ ตัวพีอึบเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นตัวสะกดเนี่ยอยู่ข้างหน้านะ แล้วข้างหลังเนี่ยเป็นพยัญชนะที่เป็นตัวทีกึดนะคะ มันจะส่งเสียงให้ตัวทีกึดเนี่ยนะคะกลายเป็นตัวซังนะคะ เสียงมันจะหนักเนาะ ฉะนั้นตรงนี้เลยอ่านว่า 잡다 잡다 อ่า อันนี้คือตัวกริยาที่ยังไม่มีการผันนะคะ แต่พอเราผันแล้ว เราผันเป็นรูปโยแล้วนะคะ มันจะมีการเชื่อมเสียงตรงนี้นะ อ่า มีการเชื่อมเสียงนะคะ ก็คือตัวพีอึบตัวเนี้ยเจอตัวอีอึงนะคะ ในตำแหน่งพยางค์หลังตรงนี้ อ่า มันจะแทนที่เสียงมีอึม เอ้ย เสียงอีอึงตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้เวลาอ่านเนี่ยก็เลยอ่านให้เป็น ชาบาโย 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 อ่า ตามนี้นะคะ ต่อไปถ้าเราผันในรูปที่เป็นทางการมีความสุภาพนะคะ ก็จะอ่านว่า 잡습니다 잡습니다 ตรงตัวเลยนะคะ โอเคนะ ฉะนั้นคำนี้เห็นไหมว่าคำเดียวบางทีก็ผ่านการผันไม่ผ่านการผันเป็นลากอะไรเงี้ยก็อ่านไม่เหมือนกันนะคะ ทวนอันแรกยังไม่ผ่านการผันอะไรเลยนะคะ เป็น verb แบบตั้งต้นเลยอ่านว่า 잡다 ต่อไปเมื่อเราผันเป็นรูปโยนะคะ ต้องมีการรวมเสียงกับอีอึงนะ มีการลากเสียงขึ้นไปนะคะ อ่านเป็น ชาบาโย ชาบาโย ต่อไปถ้าผันรูปเป็นทางการซึมิดานะคะ ตัดดาทิ้งใส่ซึมิดาเข้ามาเลย เพราะมันมีตัวสะกดนั่นเอง ก็ได้เป็น 잡습니다 잡습니다 ตามนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ใครที่งงการผันนะคะ พายเคยสอนการผันไปแล้วนะคะ อยู่ใน YouTube นะ ก็ search หาได้เลยนะคะ อยู่ในช่องเลยนะ โอเค คราวนี้เรารู้แล้วนะคะ ว่ามันอ่านว่า 잡다 ผันให้เป็น 잡아요 หรือเป็น 잡습니다 คราวนี้มาเรียนรู้ความหมายกัน ความหมายอันแรกเลยนะคะ แบบเบสิกเลยนะคะ 잡다 ตรงนี้แปลว่าจับนั่นเองค่ะ แปลว่าจับนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 손을 잡아요 손을 잡아요 ตรงนี้มีการเชื่อมเสียงขึ้นไปนะคะ เป็น 손을 잡아요 손을 잡아요 ประโยคนี้เราลองมองมันไม่มีประธานใช่ไหมคะ เราแปลจากข้างหลังไปข้างหน้าก็ได้ค่ะ 잡아요 ตรงนี้มีความหมายว่าจับนะคะ แล้วก็손ตรงนี้มีความหมายว่ามือนั่นเองนะคะ 손을 잡아요 แปลว่าจับมือนั่นเองนะคะ ต่อไปความหมายต่อไปนะคะ 잡다ตรงนี้นะคะ 잡다ของเรานะคะ แปลว่าโบกก็ได้ค่ะ หรือว่าเรียกแท็กซี่อะไรพวกนี้ค่ะ อ่ะ สามารถใช้ได้แง่ดีได้นะคะ ดูกันนะคะ ตัวอย่างประโยคบอกว่า 택시 택시를 잡아요 택시를 잡아요 แท็กซี่ อันนี้คือแท็กซี่นั่นเองนะคะ อ่า คือแท็กซี่ 잡아요 ตรงนี้นะคะ 잡아요 ของเราแปลว่า ในที่นี้แปลว่าโบกนะคะ 택시를 잡아요 นะคะ ก็แปลว่าโบกนะคะ หรือว่าเรียกแท็กซี่นั่นเองนะคะ อ่า ใช้คำนี้นะ คำนี้วลีนี้เจอบ่อยมากนะคะ เราจะไม่ใช้เป็นพูรอโยที่แปลว่าเรียกแบบตรงตัวนะ เกาหลีใช้잡다นะคะ 택시를 잡아요 เรียกแท็กซี่นั่นเองนะ ต่อไปนะคะ 잡다ตรงนี้นะคะ สามารถมีความหมายว่ากำหนดหรือว่าวางแผนเกี่ยวกับพวกวันปฏิทินนาฬิกาอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ อ่ะดูนะคะ ตัวอย่างประโยคบอกว่า 여행 계획은 잡아요 여행นะคะ แปลว่าท่องเที่ยว 여행คือท่องเที่ยวนะคะ 계획นะคะ คือแผนหรือแพลนนั่นเองค่ะ แล้วก็잡아요ตรงนี้ของเรานะคะ มีความหมายว่า กำหนดนั่นเองนะคะอ่ะ 여행 계획นะคะ คือแผนหรือว่าแผนในการท่องเที่ยวเนี่ย잡아요กำหนดนะคะ ตรงนี้ก็หมายถึงกำหนดหรือว่าวางแผนแผนเที่ยวนั่นเองนะคะ อย่างเช่น เราตกลงกับเพื่อนว่า เออ จะไปเที่ยวที่นี่กันนะคะ จะไปวันนี้แหละ ก็คือ 여행 계획을 잡아요 ก็คือวางแผนกำหนดแผนการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ อ่ะ หรือว่ากำหนดนันจาค่ะ ที่แบบกำหนดพวกวันว่าเราจะไปเที่ยววันไหน จับวันมันมาไว้อย่างเงี้ย แนวนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ อันสุดท้ายนะคะ ก็คือ잡다ที่มีความหมายว่าตั้งใจ แต่ตรงนี้จะเป็นเหมือนพวกโพยอนนะคะ เป็นเหมือนพวกวลีที่เขาใช้คู่กันละกัน มันจะใช้คู่กับคำว่ามาอึมนะคะ ที่มีความหมายว่าหัวใจ ซึ่งมาอึมตรงนี้ทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ อย่าลืมใส่อึนตัวชี้กรรมเนาะ อ่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ บอกว่า 다시 마음은 잡고 공부만 집중해요 อ่า โอเคค่ะ ประโยคนี้ค่อยแปลทีละส่วนนะคะ เขาบอกว่า ทาชีนะคะ มีความหมายว่าอีกครั้ง อืม มาอึม잡다นะคะ มีความหมายว่าตั้งใจนั่นเองค่ะ ตั้งใจ โก ตรงนี้มีความหมายว่าและนะคะ อันนี้เวลาที่เราบอกว่าเราจดจ่อนะคะ เราจะใช้ แพทเทิร์น อันนี้นะคะ เป็น แพทเทิร์น A 집중하다นะคะ คือจดจ่อต่อกับสิ่งไหนอ่ะ อ่ะ จดต่อกับอะไร คงบูนั่นเองนะคะ จดต่อ จดจ่อต่อต่อกับคงบูการเรียนนั่นเองค่ะ คราวนี้เราจะจดจ่อกับการเรียนเท่านั้น เขาก็เลยเติมมันนะคะ เอามาใส่เพื่อชี้ว่าจดจ่อกับอะไรล่ะ อ๋อ การเรียนเท่านั้นเลยนะ ก็จะใช้เป็นแง่นี้นะคะ ประโยคนี้ 다시 마음은 잡고 공부에만 집중해요นะคะ ก็คือ แปลตรงนี้เลยก็คือตั้งใจนะคะ แบบตั้งใจอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็집중ค่ะ จดจ่อนะคะ อยู่กับการเรียนนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นสี่ความหมายนะคะ ของคำว่า잡다นะคะ 잡다ที่พายเอามาสอนกันเนาะ จริงๆแล้วมันมีความหมายว่าอย่างอื่นด้วยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยพายเห็นว่า โอ้ สี่ความหมายเนี้ยเป็นสี่ความหมายที่บริบทพวกนี้เราสามารถเจอได้นะคะ ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ ก็เลยเอามาบอกทุกคนกัน แล้วก็ขอบอกว่ามันสำคัญจริงๆนะ เพราะว่ามันใช้บ่อยจริงๆในชีวิตประจำวันนะคะ อยากให้ทุกคนลองเอาพวกนี้ไปฝึกใช้ดูเนาะ เพราะบางทีเราใช้ตามเหมือนคำภาษาไทยค่ะ เรียกแท็กซี่เราใช้พูลอโย มันอาจจะแปลกๆนิดนึงนั่นเองนะคะ ฉะนั้นก็ตามนี้ได้เลยนะคะทุกคน ถ้างั้นก็วันนี้นะคะ พายสอนถึงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้นะคะ แล้วเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ